กนนารนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือซ้ายวางลงบนตักเอามือขวาวางทับตรงให้หัวเร่ยมือจดกันเบาเาตั้งกายให้ตรง,ำงดำรงติให้มัด ใจเก่งกล้ามเนื้อหรือร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งนงั่งให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด <c oughs> นอกจากจะนั่งให้สบายแล้วหายใจให้สบายด้วยอย่าไปกดข่มประสาทของร่างกายหรือกล้ามเนื้อส่วนใดส,ส่วนหนึ่ง ก็อย่าไปบังคับหรือกดข่มให้เกิดมีวามสงบเพียงแต่ให้กำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่ในช่วงนี้ขอให้พวกคนตรงตั้งสติกำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่ไปก่อน ยังไม่ต้องไปนึกถึงอะไรทั้งสินเว้นแต่ว่าจิตของเราคิดอะไรขึ้นมาเองแต่ให้มีสติกำหนดรู้ถ้าจิตรู้อยู่ที่จิตสติรู้อยู่ที่จิตว่างๆอยู่ก็ปล่อยให้ว่างเรื่อยไป ให้รู้ความคิดให้รู้ความว่างก็ให้รู้ความว่างถ้าจิตไปรู้ลมหายใจก็ให้รู้ที่ลมหายใจให้เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่างสามจังหวะนี้แล้วจะไปบังคับจิต อย่าไปตั้งใจคิดอย่าไปตั้งใจน้อมไปหาลมหายใจอย่าไปตั้งใจให้ว่างอย่าไปตั้งใจให้คิดพียงแงจะกำหนดรู้จิตของตนเองเผยอยู่เท่านั้นในขั้นนี้เอาอย่างนี้ก่อน เมื่อกายกับจิตยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ยังแยกกันไม่ออกอะไรที่ผ่านเข้ามาทางกายคือสัมผัสเรารู้เสียงผ่านมาทางหูเราก็รู้ในขณะนี้สิ่งที่เราจะรู้ก็คือเสียงกับสิ่งที่มาสัมผัสกับสร้างกาย และเดตนาตุทุกที่เกิดขึ้นที่ตายของเราเึงดังรณกล่าวนี้เกิดขึ้นที่ตัวเราจิตเขาสามากที่จะรู้เองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเอาให้กำหนดไว้เพียงแค่นี้ก่อนจะได้ย้อนไปเล่าถึงท่านชายจิตตัง เมื่อเสด็จออกตรงพนวดคือบวชแล้วได้ไปเที่ยวเรียนกรรมฐานในสำนักพนาจารย์ต่างๆที่มีในประเทศอินเดียสมัยนั้นสำนักแรกที่พระองค์ไปเรียนก็คือวัดของท่านอาลาลดาบุตปุทธะดาบุ์ ท่านอาลาลดาบทอุทธธกดาบทสอนให้พระองค์บำเพ็ญสมาธิแบบทานสมาบัติไม่ทราบว่าอาจารย์ของท่านสอนให้ท่องมนบทในเพราะในคำทีไม่ได้กล่าวไว้เป็นไปเพียงว่าไปรเรียนอยู่ในสำนักของท่านอาจารย์ทั้งสอง ผลของการทำสมาธิผานค้ายได้สมาธิสำเร็จสมาธิแดดทานสมาบัติสมาธิแดดทานสมาบัติหมายถึงจิตสมาธิที่มีวิกวิจารีติสุเกับขษา จิตจำลงอยู่ในสมาธิขั้นที่มีที่ตกวิจารปีที่สุขเจกับพราเป็นปฐมมานเมื่อจิตสงบละเอีย,ยดจิตนิ่งว่างส่างอยู่เฉยๆไม่มีความคิดคือไม่มีที่ตกวิจารสมาธิขั้นนี้เป็นเองโดยอัตโนมัติ จิตน,นี้ดีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งสมาธิขั้นนี้อยู่ในทุกิยใจานทานที่สองเมือเ่อจิตสงบละเอียดอากางของจี่สิหายไปยังเหลือแต่สุขกับเอกับขตาสมาธิอยู่ในทานที่สาม เมื่อจิตสงบละเอียดลงไปตายก็ละเอียดแล้วก็จางหายไปเหลือแต่จิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบ,บานร่างกายตนตัวหายไปหมดจังเหลือแต่จิตดวงเดียวสว่างสบายอยู่เหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มีเอกภตาคือความเป็นหนึ่งกับความเป็นกลางวางเฉยของจิต เป็นลักษณะสมาธิอยู่ในจตุตธทานคือฐานที่สี่แล้วสมาธิจิตก้าวขึ้นไปสู่อากาศกำหนดความว่าเป็นอารมณ์เป็นอาตาสานัญจายันะกำหนดตัวรู้คือวิญญาณเป็นวิญญาณัญจายัชนะ ในขณะที่กำหนดโูกิญญาณสัญญาเวทนาเบาบางลงหรือหายไปเป็นอาจินจัญญาเจตนะจินญา,านละเอียดลงไปเกือบจะรู้เกือจะรู้สึกว่ามีก็ไม่ใช่ว่าไม่มีก็ไม่ใช่เป็นเนว่าสัญญานาะสัญญาเจตนะ ท่านชายเรียนจบหลักสูตรของท่านเหล่านั้นแล้วสามารถที่จะทำได้ดีด้วยจนอาจารย์ชวนให้เป็นอาจารย์สอนตัวยอยู่ในสำนักพระองค์ไม่ต้องการสมาธิตามแบบยัางกล่าวนี้พวกละที่าศาสนาความก็ถือว่าสำเร็จนิพพานเหมือนกันเพราะความโูภของเขามีอยู่เพียงแค่นั้น แต่ท่านท่านชายสิทตะท่านรู้ว่ายังไม่ถึงที่สุดยังไม่สำเร็จพระองค์ก็ออกจากสำนักนั้นไปเที่ยวปฏิบัติโดยลำพังพระองค์เองคื่อไปปฏิบัติอยู่ในป่า ด้วยวิธีการพลรมานตนด้วยกับการต่งางๆมีการยา่างตนบนกองไฟงอดข้าวอดน้ำแลันลมหายใจพระองค์ไปทดสอบดูหมดทุกวิธีการแต่เสร็จแล้วก็อย่างดีก็ได้ทานสมาบัตจังที่ล่าวแล้วแล้วพระองค์ก็จะยังเทปว่ามันมันยังไม่ใช่ อุบายที่จะให้สำเร็จเป็นพระสมมาสำพุติจเจ้าเป็นพระอรหันต์เรียกว่าวิธีการปฏิบัติในสมัยนั้นทื่เขานิยมปฏิบัติกันอยู่ไม่ว่าแบบไหนอย่างไรพระองค์ไปเรียนรู้และศึกษารู้หมดจนกระทั่งครั้งสุดท้ายนี่ตรงปรมาณพ้าองค์เองด้วยการบทอดพระตยาหารเพื่อไม่ทันข้าว นอกจากจะไม่ฉันข้าวแล้วก็ยังไม่ฉันน้ำด้วยในที่สุดกลั้นลมหายใจจนพักตันคือหูอื้อแต่แล้วก็ไม่ใช่ทางที่จะให้สำเร็จอย่างนี้ก็สำเร็จสมาบัตแต่เท่านั้นเมื่อเขาองได้ทดสอบดูทุกวิธีการแล้วสันนิฐานแน่ชัดถ่ว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้ ภายหลังพระองค์จึงมาดำริในการที่จะเปลี่ยนวิธีการใหม่แต่ว่าการที่เราจะมาเปลี่ยนวิธีการนี้ต้องได้อาหารสำหรับบำรุงร่างกายให้มีกำลังพอสมควรจงในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขาบูชานั่นเองนางสดชาดาลุกสาวเสรีฐี ในการเข้ามาทโทปลายาตดนำไปจะสังเวยเทวดาที่ต้นไทรต้นไทรต,น,ตนที่่านประทับนั่งตรัสรู้นั่นเองพอไปถึงจึงได้เห็นท่านชายที่สานระทับนั่งอยู่ก่อนแล้วที่อกลีใจเพาเมื่อก่อนที่เรามาสังเวยเทวดาทีไรไม่เคยมีเทวดามานั่งคอยอยู่ก่อนเลย มาราวนี้เทวดามานั่งคอยอยู่ก่อนแล้วสลอยความปรารถนาของเราจะสำเร็จตามที่เราตั้งปฏิธานเอาไว้รสมอจึงน้อขมข้ามะทุปลายาตเข้าไปกูนเล้าสบายเพื่อความดีอกดีใจพระองค์รับแล้ว,วก็ปาาั่นมัดข้ามโทุปลายาตแบ่งออกเป็นสี่สิบเก้าก้อน แล้วก็ทรงสบอยคือรับผานนั่นเองรวดเรยวหมดหมดทั้งสี่สิบเก้าคนพอสบ้วยเสร็จแล้วก็ไปอธิษฐานเสียงขาดทองคำคือลอยขาดทองคำที่มนน้ำในรันช <c oughs> ลาพระองค์ตั้งประไทยอธิษฐานว่าไงพระองค์ทรงอธิษฐานว่าถ้าหากว่าเราจะไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอให้ถาทองคำลอยไปตามกระแสน้ำแล้วผ็มลงในแม่น้ำาหากเราจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วใจขอให้ถาทองคำจงลอยวนกระแสน้ำไหลนไปแล้วค่อยจมลงขออธิษฐานจะไทยน่วแน่แล้วก็ปล่อยถาทองคำลงไปถาทองคำก็ไหลวนกระแสน้ำไป แล้วก็ไปวนสามรอบจนลงในเม่น้ำไปถึงที่พบพญานาคแล้วก็เสด็จกลับมาสู่โคนต้นโพที่เคยประทับนั่นก็มาพบเ็ตโสตียะพามซือยาพาแตดตำรออยู่แล้วโสตียาพามก็น้อมเอายาพาแตดตำเข้าไปทูนเค้าถวาย พระองค์รับแล้วก็ทรงกดเป็นบรรลังอธิฐานพระไทยประทับนั่งบำเพ็ญเทียนเพื่อการตรัสรู้โดยพระองค์ทรงอธิฐานพระไตยให้แน่วแน่ว่าถ้าหากเรายังไม่ได้ตรัสรู้เป็นรัสมารสรสพผ้สเจ้าเมื่อใดแม้ว่าร่างกายเลือดเนื้อจะเหือดแห้งชีวิตจะแตกดับไปก็ตาม เราจะไม่ยอมลุกขึ้นจากบันลังนี้เพราะคาวนี้เป็นคาวสุดท้ายแล้วเป็นวิธีทางสุดท้ายแล้วที่เราจะปฏิบัติเมื่อพระองค์ตั้งพระไทยแน่วแน่เช่นนั้นพระองค์ก็มาทรงทำเึ็งมาคิดตูวว่าเราจะเริ่มปฏิบัติด้วยวิธีใดดีดอะไรคือความทรงจำที่มันเกิดขึ้นแล้ว มาเตือนพระไทยให้นระลึกถึงสมัยที่พระองค์เป็นพระกุมารเล็กๆในวันที่พระพิกาทำรรที่ดีแรกนาวันพระสิเรเลี้ยงนางลมผูกพระโอูให้บรรทมอยู่ใต้สนว่าเสมอในช่วงเวลานั้นคนทั้งหลายเขาโวัวเพลิดเพลินในการดูมหาสพแต่ที่ดีแรกนาวฝน ไม่ได้เอาใจใส่พระองค์ท่านปล่อยให้พระองค์เั็ตัวเล็กๆบันผมอยู่ในพระอูแต่เดียวดายในช่วงโอกาสนั้นเองพระองค์ก็ลุกขึ้นมากระทับนั่งขัดสมาธิก่อนหลดลมหายใจเข้าหายใจออกได้สมาธิขั้นปฐะมฌมาน เคยจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจสติก็รู้อยู่ที่จิตแล้วมีกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบมีที่ตมีความสุขมีความเป็นหนึ่งจึงเรียกว่าเอกขัสสะพอพระองค์มาครั้งหนึ่งมาเลกถึงตรงนี้พระองค์ก็ได้ความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าอ๋อจุดเริ่มแห่งการตรัสรู้มันอยู่กันที่ตรงนี้ แต่พระองค์ก็เริ่มกำหนดรู้ลมหายใจทันทีพระองค์นอนจิตมากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกด้วยความมีสติสัมปชัญญะแปนว่าพระองค์บำเพ็ญสมาธิโดยอาศัยหลักธรรมชาติทารม์จิตก็เป็นธรรมชาติ ที่ว่าธรรมชาติก็เพราะเหตุว่าลมหายใจเป็นธรรมชาติของร่างกายจิตตัวรู้ก็เป็นธรรมชาติของจิตพระองค์จึงน้อมเอาตัวรู้มารู้ที่ลมหายใจโดยำโดดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ลมหายใจด้วยอาการเบาๆพระองค์ไม่ได้คม ลมไม่ไม่ได้บังคับลมหายใจหรือไม่ได้ข่มจิตเพียงจะให้เิตของพระองค์สัมผัสรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงอย่างเดียวเพื่อรู้เฉยอยู่ลมหายใจสัน้นลมหายใจยาวลมหายใจจาาลมหายใจละเอียดพระองค์ไม่ได้คิดเท่านั้น พราะถึงแม่ไม่คิดจิตเขาจะก็ต้องเขาย่อมทำหน้าที่รู้ของเขาอยู่โดยกปกติจึงไม่จำเป็นต้องคิดว่าสั้นหรือยาวแล้วก็มีพระสติธรรมดนู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อจิตของพระองค์ท่านรู้อยู่ที่ลมหายใจพระองค์ก็ปล่อยให้ดู แต่ในช่วงใดจิตเส่งลมหายใจแล้วไปเกิดความคิดขึ้นมาพระองค์ก็กระนดรู้ความคิดเมื่อจิตยังไม่มีพลังงานเพียงอพอก็กํอกหนดรู้ความคิดเท่านั้นจิตจะหยุดพอหยุดแล้วก็จะกลายเป็นความว่างพระองค์ปล่อยให้จิตของพระองค์รู้หยุดที่ลมหายใจความคิดความว่าง สลักบกันไปอย่างนี้จนกระทั่งในที่สุดสมาธิเริ่มเกิดขึ้นรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบจิตมาเย็ดลมหายใจเป็นอารมณ์เทียงอย่างเดียวตอนนี้จิตมาเกาะลมหายใจอย่างเดียวแน่นไม่ยอมพลากจากลมหายใจ เมื่อลมหายใจค่อยละเอียดลงละเอียดลงเกจก็สงบละเอียดลงไปตามลำดับบางครั้งมองเห็นลมหายใจวิ่งออกวิ่งเขา้าเป็นข่อยาวมีลักษณะสว่างเลื่อเลื่อเหมือนก,นกันกับความสว่างคนเมฆบอกแตเปล่งออกวิ่งเขา้า สั้นยาวตามจังหวะแห่งการหายใจเมื่อจิตสงบละเอียดลงไปถิงลมหายใจทิ่งเข้าไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายเธอไปสว่างอยู่ในท่ามกลางระหว่างรวงอกทีนี้จิตจ็ยับยั้งรู้อยู่ในระหว่างรวงอก เป็นสมาธิเป็นภูมแห่งการตรัสรู้เมื่อจิตใจสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายสามารถเปล่งรัศมีพุ่งออกมานอกกายทำให้กายสว่างสวยเป็นแสงสว่างลุมร่างกายอยู่ทั่วหมด แล้วจิตของพระองค์ก็สามารถกำหนดรู้ส่วนต่างๆของร่างกายยังข้อเอกาดโยกายของเรานี้แหละก็เห็นกายได้ขนัดสนีจิตตรงนี้ก็รู้ว่ากายของเรานี้มีส่วนประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแต่ว่าในขณะนั้นจิตรู้ รู้อยู่เฉยๆมองเห็นผมก็ไม่ว่าผมเห็นขนไม่ว่าขนมมาเห็นเล็บไม่ว่าเล็บเห็นอะไรไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแต่ว่าจิตสามารถรู้เห็นพร้อมหมดทุกสามสิบสองอาการในขณะจิตเดียวเท่านั้น <c oughs> มองเห็นปอดกำลังทำหน้าที่สูดลมหายใจเข้าไปเลี้ยงร่างกาย มองเห็นหัวใจกำลังเช้นฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายมองเห็นตับกำลังแยกเก็บอาหารละเอีดยดบริสุทธิ์ไฟสำหรับเลี้ยงร่างกายมองเห็นเลือดลมไหลหมุนเวียนต่างแต่สมองลงมาฝ่าเท้าแต่ฝ่าเท้าเวียนขึ้นไปถึงสมองและไปกระจายใ,ในส่วนต่า,างๆของร่างกาย ก็ทำให้พระองค์รู้ธรรมชาติของร่างกายว่ามันเป็นอย่างนี้ร่างกายอันนี้ประกอบไปด้วยอาการสามสิบสองผมขนเล็บปันหนังด้อยเอ็นกระดูกเป็นตน้นในส่วนที่พระองค์รู้เห็นส่วนที่มันมีลททักษณะแข็งแข็งเป็นผมขนเล็บเป็นต้นก็เป็นธาตุดินส่วนโลหิต น้ำที่ไหลหมุนเวียนอยู่ในร่างกายก็เป็นธาตุน้ําส่วนลมที่หายใจเข้าหายใจออกมีประสิทธิภาพกลับดันเลือดขับดันเลือดให้หมุนเวียนไปทั่วร่างกา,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 ายก็เป็นธาตุลมความอบอุ่นอยู่ในในร่างกายก็เป็นธาตุน้า แปนว่าในขณะจิตเดียวนั้นพระองค์สามารถรู้อาการสามสิบสองทั้งอตุภาครสมถานและภาตุสมถานพร้อมไปในขณะจิตเดียวสายกตาสติสูตรที่เราตรวจกันไปเมื่อสักครู่นี้ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จึงจัดเอากายักตา,าสติเป็นอารมณ์ของสมถะกรรมฐานเมื่อพระองค์รู้เห็นเช่นนี้จิตไม่ยอมถอนออกไปสู่สภาวะปกติธรรมดามีใจเข้าวเดินหน้าเรื่อยไปเิตเปิดสงบละเอียดลงไปจนกระทั่งร่างกายจางหายไปในที่สุดจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิอัปปนาฐา,าน ข้าสู่จะตดฌานฌา,านที่สี่ร่างกายตัวตนหายไปหมดยังเหลือแต่จิตดวงเดียวเป็นดวงกลมกลมใสสว่างเหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อันนี้เป็นจิตสมาธิท่นานสมถะหรืออัปปนาสมาธิ ว่ายโดยจิตก็เรียกว่าอัปปนาจิตว่าโดยสมาธิก็อัปปนาสมาธิว่าโดยทานก็อัปปนาทานโดยทานที่สีเมื่อจิตยับยั้งอยู่ในทานที่สี่พอสมควรแล้วจิตก็ก้าวเป็นตัวอากาศให้กำหนดรู้ความว่าเป็นอารมณ์กำหนดอารมณ์ละเอียดลงไป แล้วก็รู้วิญญาณเด่นชัดวัญญาเขาคือตัวรู้ตัวรู้ในขณะนี้ก็ได้แก่จิตนั้นเองจิตเป็นธรรมชาติรู้ที่ละเอียดสุกกมแล้วก็วิบเข้าไปสู่สัญญาเวทยิตานิโรธหรือเข้านิโรธสมาบัติเมื่อเข้านิโรธสมาบัติแล้วไปสร้างพลังงานอยู่ที่ตรงนั้น พอเจตใต้พลังงานเต็นที่แล้วสมาธิเข็งแรงนิโรธสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิตเพื่อกาเพื่อกระโดดขึ้นไปสู่ภูมิแห่งโลกุตละเมื่อเจตใต้พลังเพียงพอแล้วก็เบ่งบานออกมาอีกทีหนึ่งสว่างสวัยสามารถแท่รัศมีกรมจักรวาลทั้งสิ้น ตั้งแต่อเวจีมหานรกไปจงกระทั่งถึงคมมโลกท่านอภินิษฐานสมโดยรอบจดขอบเขตแทงจักรวาลสว่างสวัยทั่วไปหมดไม่มีสิ่งใดกำบังเียงทำให้พระองค์ตรัสโลก็นโลกวิูภผู้รู้แจ้งโลกโดยโลกยมโลกใต่โลกนรกโลกผีดีศาสเตอสุรกาย มองดูแล้วกลับไปได้หมดสาตว์บางตัวก็ปุดโตปุดโตอยู่ในหม้อน้ำทองแดงสาตว์บางตัวก็วิ่งขึ้นส้นหิวน้วหนามยิ้วมันก็เอาอันนี้เรียกว่ารู้ยมมะโลกคือโลกเครื่องต่ำต่ำกว่ามนุษย์ลงไปโล้จนกระทั่งผีพบพญานาคมนุษย์โลกแล้วก็มาโลกโลกของมนุษย์ ู้จกนกระทั่งว่าชาตในอดีตแล้วก็โลเทวโลกคือโลกของเทวดาตั้งแต่ชั้นกาตุมถึงชั้นอาภนิษฐานลมแล้วก็ู้อาสวะคือกิเลสก็้โลการจุดสป,ปลี่ยเกิดของสัตว์ทั้งหลายโลกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำกรรมในขณะจิตเดียวเท่านั้น ในช่วงนั้นร่างกายไม่มีตัวไม่มีตนรู้เห็นอะไรก็ได้แต่นิ่งเพียงอย่างเดียวเห็นแต่ว่าเห็นรู้แต่ว่ารู้รู้อย่างไม่มีภาษาที่จะพูดแต่ว่าจิตตัวนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดในมเมื่อจิตตัวนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดแล้ว เป็นพอทะปูจารโลวิโตผู้รู้แจ้งโลภพอละรูจารผู้รู้โคตรเท่าโลภิโตเท่าของพระองค์เองโลกโโตเท่าของสัตว์ทั้งหลายโลกกโตเท่าของกรรมและกิเลสทันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องจุกิและเกิดใส่พบคภูมิต่างๆกันนี่คือการตรัสทะรูของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าการตรัสรู้ในขณะนั้นกิเลสยังไม่หมดนะเพียงแต่ตรัสรู้เฉยๆแต่สามารถรู้อะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อรู้แจ้งชัดเจนแล้วจิตถอนจากสมาธิสิ่งที่รู้เห็นทั้งหลายเหล่านั้นหายไปบาลสววางสะไวของจิตก็หายไปจิตย้อนกลับมาสัมผัสรู้ว่ามีกาย แล้วพ็มาดำเนินอยู่ในปฐมฌานมีวิ่ตกวิจารททีติสุกเยทะขคตตาเจตดวงนี้จึงได้มาพิจารณาทบทวนสิ่งที่รู้เห็นพิจารณาภูเทนิวาสานุสติญาณในปฐมฌานภูเทนิวาสานุสติญาณเปีาญอะไรเปียญรู้ธาตุก่อนพบก่อนว่าเคยเกิดเคยตายมาแล้วกี่ครั้งกี่หน ตอนที่จะมาเกิดเป็นท่าท่านชายที่สถานนี้เกิดเป็นอะไรตอนที่จะเกิดมาเป็นท่านชายเนี่ยชาิก่อนได้เป็นพระเจ้าเวสันดอนได้ใ,ให้ทานช้างม้าโคกระบือจนกระทั่งชางเวเมืองขับไล่หนีไปบวดเป็นฤาษีพระองค์โลท่วนหมดพราะพระชากขาดนั้นจึงมาเกิดเป็นท่านชายทธัตถะนเจ้าก็มาเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าปุจเจนิวาสานุสติยารู้ธาตุในอดีต